สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับประตูนะครับ ว่าประตูควรจะเปิดเข้าหรือเปิดออกที่มีทั้งประตูบ้าน ประตูร้านค้า หรือว่าประตูสำนักงานหรือออฟฟิศนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ศึกษาข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยและอาจจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการเปิดประตูนะครับว่าทิศทางการเปิดประตูบ้านหรือประตูสำนักงาน เวลาเปิดประตูจะต้องเปิดเข้าไปในตัวอาคารเท่านั้น เพื่อให้เงินทองหรือโชคลาภไหลเข้าสู่ตัวบ้านหรือตัวอาคารนะครับ แต่สำหรับในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการไหลเข้าของพลังงานหรืออากาศที่ไหลเข้าสู่ตัวอาคารนะครับ สำหรับทิศทางการเปิดประตูจะเปิดเข้าหรือเปิดออก ผมได้ทำการทดลองมาให้ท่านดูนะครับ ว่าวิธีการเปิดลักษณะใดถึงจะมีพลังงานหรืออากาศไหลเข้าสู่ตัวอาคารได้มากกว่ากันนะครับ ให้ท่านสังเกตดูที่กระดาษนะครับ โดยผมจะทำการทดลองโดยวิธีที่ 1 ก็คือเวลาเข้าสู่ตัวอาคาร ผมจะดึงประตูออกมา หรือที่ท่านเรียกว่าประตูเปิดออกนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าเวลาเปิดประตูดึงออกมา ก็จะเกิดแรงดูดอากาศไหลเข้าสู่ตัวอาคาร โดยท่านสังเกตดูที่กระดาษทิชชู่ที่ผมให้ทดลองถือดูนี้นะครับ และอีกลักษณะหนึ่งเวลาจะเดินเข้าสู่ตัวอาคาร ผมใช้วิธีการผลักประตูเข้าไป หรือในลักษณะที่ท่านเรียกว่าเป็นบานประตูที่เปิดเข้า ที่ท่านเข้าใจว่าการเปิดประตูเข้าสู่ตัวอาคารจะนำพาการเงินและโชคลาภเข้าสู่ภายในบ้านหรือภายในอาคารนะครับ ซึ่งท่านก็จะเห็นได้ว่าในขณะที่ดันประตูเข้าไปสู่ภายในตัวอาคาร แรงดูดอากาศที่ทำให้กระดาษทิชชู่เคลื่อนไหว โดยการดูดเข้าไปภายในตัวอาคาร มีกำลังในการดูดน้อยกว่าการเปิดประตูด้วยการดึงประตูออกมา หรือว่าประตูในลักษณะเปิดออกนะครับ ดังนั้นในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุถ้าให้เลือกระหว่างประตูเปิดเข้าหรือประตูเปิดออก ก็จะเลือกประตูที่เป็นลักษณะเปิดออกสู่ภายนอกนะครับ เพราะว่าจะมีแรงดูดอากาศหรือพลังงานเข้าสู่ภายในตัวอาคารมากกว่าประตูที่เปิดเข้านะครับและอีกส่วนหนึ่งที่ศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุเลือกประตูที่เปิดออก สาเหตุก็เพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาภายในตัวอาคาร ประตูในลักษณะที่เปิดออกสู่ภายนอก ก็จะเป็นบานประตูที่เปิดได้ง่ายและสะดวกกว่าประตูที่เปิดเข้ามาสู่ภายในตัวอาคารนะครับ ซึ่งกฎหมายเมืองในประเทศต่างๆ โดยส่วนมากก็จะใช้ประตูในการเปิดออกสู่ภายนอกทั้งนั้นนะครับ เพราะมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ